ผมสงสารนายควง สงสารจริงๆที่อุตส่าห์ตั้งพรรคขึ้นมา หวังว่าพรรคนี้จะเป็นประชาธิปไตยกลับไปอยู่ใต้ตีนทหารรองเท้าบูทครับพี่น้องครับ วันนี้พี่น้อง ประชาธิปัตย์ สร้างความแตกแยกในสังคม สร้างความแตกแยกในหมู่ศาสนา สร้างความแตกแยกในครอบครัว สร้างความแตกแยกในหมู่มิตรทำให้บ้านเมืองแตกแยกพี่น้องครับไม่ใช่ฝีมือไอ้สนธิลิ้มทองกุลแต่เป็นฝีมือพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ ไม่ต้องมาแก้ตัว ทุกครั้งที่พันธมิตรชุมนุมคุณก็ส่งไอ้สมเกียรติไปและคุณก็ไปเยี่ยมพันธมิตรด้วยตัวคุณเองอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ ที่ผ่านมาประเทศไทยแหลกเหลวไม่มีสิ้นดี สังคมต้องแตกแยก ไม่ใช่เป็นเพราะคนอื่น ก็เป็นเพราะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนเดียวไอ้ชั่วคนนี้คนเดียวครับพี่น้องครับ การปราบปรามคนเสื้อแดงแค่จะเอาพื้นที่ตรงนั้นพี่น้องครับตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เราสามารถชุมนุมได้โดยสิทธิเสรีภาพและถูกกฎหมายแต่มันเอาทหารไปฆ่าเราครับพี่น้อง ขอกันดีๆก็ได้ เราจะย้ายมาอยู่บ้านใหม่อยู่แล้วทำไมต้องฆ่าพวกเราด้วยอภิสิทธิ์ ก็บ้านใหม่เพิ่งสร้างเสร็จ คุณณัฐวุฒิกำลังเตรียมบ้านใหม่อยู่ เราจะย้ายอยู่แล้วขอดีๆเราก็ให้ไม่ต้องมายิงแล้วอภิสิทธิ์ พี่น้องที่รักครับ อภิสิทธิ์ฆ่าประชาชน วันนี้พี่น้อง ความข้างแค้นในใจของผม ไม่เคยลืมเลือน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอภิสิทธิ์จะอยู่หรือไป ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะไม่ว่าผมอยู่ที่ไหนในโลกนี้อภิสิทธิ์กับผมมึงคือศัตรูกูฆ่ามึงได้กูก็ฆ่ามึงเหมือนกัน ง่ายๆอย่าให้เจอ อภิสิทธิ์สุเทพเทือกสุบรรณผมจำได้มันแถลงข่าวไม่เกิน5 นาทีตำรวจคอมมานโดบุกเข้ายิงผมในโรงแรมครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักครับ ไม่ว่าวันนี้ เราอยู่ตรงนี้กันมากมาย ทุกๆคืนจะมีข่าวว่าเดี๋ยวมันบุกเดี๋ยวมันบุกเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวทหารมากองร้อยนู้นกองร้อยนี้พี่น้องครับผมภาวนาบอกว่ามึงมาเร็วๆกูกลัวมึงอยู่ พี่น้อง ครั้งที่แล้วยังไม่เข็ด ครั้งที่แล้วยังไม่เข็ด มากับเราแพ้เราไปแล้วยังไม่เข็ดครับพี่น้องครับ พอตัวเองตาย ทหารตายบางส่วน ก็ใส่ร้ายเราว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วใครล่ะครับที่มันจะให้เขายิงฟรีๆครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม พี่น้อง ผมบอกแล้วไงว่าฟ้าสั่งฟ้าสั่ง เราจะยอมให้มันยิงฟรีๆได้ไงเราไม่ได้ยิงมันแต่เราเอาหัวใจของคนเสื้อแดงและมือเปล่าๆไปต่อสู้กับมันใช่ไหมครับพี่น้องครับ กองทัพประชาชนของคนเสื้อแดงพี่น้องสู้ด้วยมือเปล่าปราศจากอาวุธใครยิงกันเราไม่รู้แต่คนเสื้อแดงไม่มีอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียวครับพี่น้องครับ และวันนี้พี่น้อง ออกมาบ่อยแล้ว อย่าไปสีลมนะ ถ้าไปจะปราบปราม กูโคตรกลัวมึงเลย กลัวจริงๆบอกจะปราบพี่น้องครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากันทั้งประเทศจะไปเที่ยวสีลมกันครับพี่น้องครับ ไปไหมครับ ไปไหม แม่ พี่น้องสีลมผมเองทำพลอยอยู่ไม่ให้สักถิ่นผมพวกผมทั้งนั้นบอกว่าให้มาเยอะๆคนเสื้อแดงให้มาเยอะๆเรื่องกินไม่กลัวบริการเต็มที่ครับพี่น้องครับ พ่อค้าพลอยจากจันทบุรี โทรหาผมไอ้สจ ที่มเหสักรออยู่พวกเราคนจันทร์มาขายพลอยที่มเหสักจะเอาอาหารมาให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวอดครับพี่น้องครับ มันยิ่งใกล้เช้าเมื่อนั้น และวันนี้พี่น้องครับเวลาเช้าตี 4 ตี 5เหลืออีก2 ชั่วโมงเราก็จะพบแสงสว่างเราต่อสู้กันมานานเหลือเกินแล้วพี่น้องที่รักวันนี้ก็เปรียบเสมือนชัยชนะของเราที่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและอำมาตย์ก็ต้องถอยไปถอยไปชัยชนะของเราใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาไปเอาชัยชนะด้วยกันครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร อำมาตย์อีก2 ปีมันก็ตายชัยชนะของคนเสื้อแดงก็จะเกิดขึ้นแต่เราไม่รอมันตายเราจะเล่นให้มันตายวันพรุ่งนี้เรื่องนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จับมือกันไว้ อยู่ตรงนี้ อาวุธของเรา พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือกับชาวต่างชาติครับพี่น้องครับ Red in the land นะครับพี่น้องชาวต่างชาติยังแดงเลยครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ วันนี้ เขาเรียกเราไพ่ เราทำอะไรก็ผิดหมด พวกอำมาตย์ทำอะไรก็ถูกหมด พี่น้องครับวันนี้พวกเรามากันขนาดนี้ถ้าเราไม่ต่อสู้ให้ชนะวันนี้พี่น้องบอกได้เลยว่าลูกหลานเราลำบากแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เราจะสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนกว่าเราจะชนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้สจ.สำเริงประจำเรืออีกสักครั้งครับพี่น้องครับ พี่น้องมองไปทางด้านหลังของตัวท่านเองก็จะเห็นสีแดงเถือกเต็มไปหมดนะครับถนนเส้นนี้ยาวไปจนถึงประตูน้ำแล้วขณะนี้ครับโห่ร้องชัยโยดังๆซึ่งทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่คือหยดฝนย้อยจากฟ้ามาสู่ดินประมวลสิ้นเป็นมหาสาครใหญ่แผดเสียงซัดปัตภีอึงมี่ไปพลังไหลแรงรุดสุดต้านทาน อันประชาสามัคคีมีจัดตั้ง เป็นพลังแกร่งกล้ามหาศาล แสนอาวุธแสน